โอ้โห ดูไม้มงคลของน้าเล็กฮะ บนโต๊ะทำงาน สวยงามฮะ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ เลี้ยงแบบนี้ โอ้โห สวยจริงๆฮะ สวยมากๆนะ ชื่นใจเลยฮะ ไม่มีเวลารดน้ำแต่ว่า สวยได้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาอัปเดตไม้ที่ปลูกในที่ทำงานของน้าเล็กนะบนโต๊ะทำงาน ดูแล้วสดชื่นฮะ อันนี้เป็น ต้นกวักมรกตฮะ อันนี้ปลูกใส่ดินนะ แต่ส่วนตัวอื่นจะปลูกแช่น้ำหมดเลยนะ ปลูกในน้ำมันสบายเรื่องของการรดน้ำไม่ต้องห่วงนะ แต่ตัวนี้ปลูกบนดินนะ แต่ว่า น้าเล็กก็มีวิธีการที่ หากเราลืมรดน้ำเห็นไหม เนี่ย เรารดน้ำไว้ทีหนึ่งน้ำก็จะ ซึมไปอยู่ข้างล่างหมด เอาแก้วพลาสติก ชนิดใหญ่ฮะรอง กระถางอีกทีหนึ่ง น้ำที่อยู่ข้างล่างที่เรารดไปก็สามารถกลับมา ใช้งานได้อีก หลายคนอาจจะงงเอ๊ะเราจะเอากลับเข้ามาได้ยังไงนะ อ่ะน้าเล็กจะหันให้ดู นี่ฮะนี่ เห็นไหมฮะ นี่เป็น ผ้านะเป็น ผ้าแถบผ้าอะไรก็ได้นะ ที่สามารถที่จะน้ำมันก็ซึมผ่านเนี่ย เอาไปจุ่มไว้ในน้ำ ความเข้มข้นนะของน้ำมันก็จะซึมผ่านเนี่ยซึมผ่าน
ขอเชิญหมายเลข โอ ที
ขึ้นมาเนี่ย
ศูนย์สี่
เนี่ยตอนนี้เนี่ยผ้านี้เปียกตลอดเวลา
ห้า ที่ห้องตรวจ หนึ่ง
ก็แสดงว่ามีน้ำซึมมาตลอด นะเพราะปกติถ้าเกิดว่า ผ้าที่เปียกน้ำถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่นานฮะเดี๋ยวก็แห้ง แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ผ้าซึมตลอด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะรดน้ำนะหรือว่าเราอยากจะใช้น้ำให้คุ้มค่า ไม่อยากจะให้สูญหายไปเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มเลยนะฮะ ก็เป็นแนวคิดดีๆจากน้าเล็กเก็บมาฝากกัน นะแล้วก็มาอัปเดตไม้ของเราด้วย ไม้มงคลที่อยู่ ในบนโต๊ะทำงานเนี่ย สวยงามฮะนี่แตกยอดออกมาทุกใบเลยเนี่ย เนี่ยยังสีเหลืองอ่อนอยู่ไอ้เขียวใบตองอ่อนอยู่ ยังไม่เข้มนะแต่ว่าใบมันวาวสวยนะ นี่ ทุกโขดฮะทุกโขดทุกโขดนี่ ทุกโขดแตกยอดใหม่หมด นี่ โขดเล็กโขดน้อยแตกใหม่หมดนี่เหลือตัวนี้ยังไม่แตก นี่นี่ ตัวนี้แตกกันมา นี่ฮะ แตกกันใหม่หมด นี่ฮะ ไม้สวยๆในที่ทำงานทำให้จิตใจเราผ่อนคลายฮะ ผู้ป่วยที่เดินเข้ามาใช้บริการห้องน้าเล็กเนี่ยก็เห็น ไม้เนี่ยก็ก็สดชื่นนะ แล้วเขาก็จะมองออกว่าเราเป็นคน ใจเย็นเป็นคนรักต้นไม้เป็นคนรักธรรมชาตินะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ